ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับเกมจอมยุทธภูตถังซานนะคะก็เป็นเซิร์ฟไต้หวันนะคะป้าแพทก็เล่นตั้งแต่วันแรกเลยนะวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ แล้วก็ป้าแพทเป็นสายฟรีนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ใช้เพชรไปทำอะไรให้คุ้มที่สุดนะคะ ป้าแพทเคยพูดไปแล้วตอนเซิร์ฟจีนว่าใช้เพชรไปทำอะไรคุ้มที่สุดก็คือใช้สุ่มตัวละครนะคะคราวนี้ป้าแพทขอเปลี่ยนใหม่นะคะไม่สุ่มตัวละครแล้วนะคะ คุณสังเกตไหมคะเห็นพลังต่อสู้ป้าแพทไหมคะป้าแพทเป็นสายฟรีนะคะเล่นมา3วันพลังต่อสู้ที่ 53,000 มันต้องเป็นคนที่แบบ รู้จริงๆว่าควรจะเอาคนจัดสรรทรัพยากรยังไงอะนะคะซึ่งนะคะป้าแพทพูดเข้าเรื่องเลยว่าเพชรควรจะมาซื้ออะไรนะคะในช่วงต้นเกมนะคะป้าแพทพูดตรงนี้พูดหลายๆครั้งพูดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าไม่ต้องไปสุ่มก็ได้นะคะสุ่มเก็บไว้ที่หลังนะสุ่มอะโอเคอันแรกนะคะมาตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะตรงไอ้ น้องถือเพชรนะคะกดเข้ามาเลยนะคะ ไอ้เพชรนี่นะคะซื้ออะไรซื้อหมดเลยนี่ อันนี้คือใบอัพเวลนะคะ จริงๆอ่ะมันจะช่วงเลเวล30ขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวเลเวลตัวละครเรามันจะไม่ทันเวล ID นะคะเราพยายามอัดเวลตัวละครให้มันทันเวล ID นะคะเราจะผ่านด่านได้ง่ายขึ้นตัวละครเราก็จะมีพลังต่อสู้สูงขึ้นนะคะต่อสู้รวมค่ะไอ้ฉลามนี่ก็ซื้อค่ะควรจะซื้อนะคะเอาเพชรมาซื้อฉลามเนี่ยดีกว่าไปสุ่มนะคะฉลามนี่คืออะไรก็คือเอาตัวที่อัพวงแหวนวิญญาณค่ะ ฉลามนี่ก็อันนี้นี่แจกฟรีทุกวันอยู่แล้วแจกฟรีทุกวันอยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือซื้อเลยอันนี้มันจะมี35อันนะป้าซื้อหมดเลย35อันก็คืออันนี้คืออะไรอัพความสนิทสนมปะนี่ตรงหัวใจตัวนี้ข้างล่างค่ะกดเข้าไป นะคะนี่ความหัวใจหนืดหนิดหนมป้าแพทอัพเกือบแบบเวล10เกือบทุกตัวแล้วนะคะเวล10เกือบทุกอันนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม เวล10เกือบทุกอันแล้วค่ะอัพไปเลยนะคะ อัพยังไงนะคะเวลาเราเปิดไอ้นี่มานะเราเปิด เราได้กล่องอันนั้นมามันจะให้เราเลือกเรากดเลือกแล้วก็เลือกเห็นไหมสมมติว่าตัวนี้ตัวละครตัวนี้นะมันรักอะไรเห็นไหมมันจะมีบอกว่าพวกคุณต้องมาดูตัวละครก่อนนะว่าคุณจะอัพตัวละครอะไรคุณจะอัพตัวละครตัวนี้ใช่ไหมสายนี้เนาะมันรักอะไรมันรักอะไรถ้ามันรักไอ้นี่เราก็เอานี่ให้มัน มันจะทำให้เราได้เลเวลตรงนี้เยอะขึ้นเยอะกว่าที่แบบมันไม่รักนะคะนี่ตัวนี้คือมันไม่รักหินนะมันก็เวลาเราใช้มันก็จะแบบได้น้อยกว่าที่มันรักนะคะประมาณนี้นะคะก็พยายามอัพให้มันเยอะๆอ่ะงั้นต่อไปต่อ อะไรอีกอันนี้คือร้านเพชรใช่ไหมก็ซื้อพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เหรียญกิวนะคะเพื่อนๆเข้ามาวันแรกต้องหากิวอยู่เลยนะคะ หากิวอยู่โดยด่วนแล้วก็ใช้เหรียญกิวให้คุ้มที่สุดนะคะเพื่อนๆควรจะมาสนใจตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือถ้าความเวล10สนมเราอะถึงเวล10เราต้องใช้ตัวนี้ปลดล็อกก่อน ซื้อตัวนี้ไปปลดล็อกมันจะได้เป็นเวล20เห็นไหมคะนี่เต็มที่10เห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกจะเริ่มที่11 12ไปเรื่อยมันจะทำให้เราเพิ่มได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไอ้ตัวพวกนี้อย่าเพิ่งซื้อก็ได้เพราะว่ามันยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะแพทว่าอย่างที่เหมือนป้าแพทนะคะทุกอย่างมันเหลือ คือแบบ มันยังไม่เวล10เลยอะยังไม่เวล10ก็ยังไม่สมควรซื้อตัวนี้ก็ซื้อพวกนี้ก่อน อะไรอย่างนี้นะคะซื้อพวกนี้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือถ้ามีกิลแล้วนะคะต้องซื้อนี้ก่อนอยู่แล้วนะอันนี้คืออันดับแรกนะ นี่อันดับ2ต้องซื้อประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันแต้มเพื่อนก็คือซื้ออันนี้ให้หมดเลยนี่อันนี้ก็เอาไว้ให้เพิ่มความสนิทสนมให้มันกินนะให้มันเก็บสะสมนะตัวละครอ่ะ ก็หน้าเดียวกันนั่นแหละที่กดเป็นรูปหัวใจเมื่อกี้นะคะตรงนี้ก็ซื้อเลย ใช้แต้มเพื่อนซื้อตรงนี้เลยนะคะไม่ต้องไปสนใจมันนะไอ้ไปสุ่มนะอย่าเพิ่งไปสนใจมันเอานี้พวกนี้ก่อนพวกนี้คือเป็น เขาเรียกว่าพื้นฐานอะพื้นฐานเราต้องแข็งแกร่งนะคะพื้นฐานสำคัญนะคะไอ้แต้มพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าคุณอยาก ซื้อนะนี่ป้าซื้อนี่ไปแล้วนะ มันลดราคาใช่ปะปกติมัน150ป้าซื้อ100อันนี้ก็ซื้อรวมตัวซื้อไปแล้วนะจริงไม่ต้องรีบซื้อก็ได้แต่ใครอยากซื้อก็ซื้อแต่แนะนำเก็บมาซื้อนี้ดีกว่านะคะพวกนี้ ไอ้พวกนี้ก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานนะเนี่ย เพิ่ม stat พื้นฐานตรงไหน ก็ตรงนี้แหละตรงนี้ นี่ตรงไส้กรอกพวกนี้เห็นไหมมันจะเพิ่ม stat พื้นฐานเห็นไหมพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเพิ่มนะเห็นไหมแต่ไอ้ไส้กรอกตัวนี้น่ะมันจะเพิ่มให้เราทุกวันอยู่แล้วมันจะให้ฟรีทุกวันอยู่แล้วสูงสุดเราใช้ได้10อันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันไอ้พวกนี้เราก็ซื้อได้ถ้าอยากซื้อถ้าอยากเติมซื้อเน้นซื้อพวกนี้นะคะจะทำให้พลังพื้นฐานรวมทั้งทีมนะไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะรวมทั้งทีมนะจะโหดมาก ถ้าได้ stat พื้นฐานพวกนี้ถึงเพิ่ม700 200 700อะไรอย่างแต่มันสำคัญมันสำคัญ วันนี้ป้าแพทพูดเรื่องของความสำคัญแบบเรื่องที่คนแบบมองข้ามมากแบบมองข้ามมากแบบคนที่ไม่ได้ใส่ใจคือจะมองข้ามแบบมองข้ามจริงป้าแพทเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนนะคะเล่น2เซิร์ฟเซิร์ฟจีนทั้งเซิร์ฟแบบ QQ และเซิร์ฟ4399ป้าแพทมองข้ามอันนี้ไปเลยแล้วซึ่งแบบตัวทีมป้าแพทคือช้ามากคือจะรู้ตัวก็คือแบบช้าเพราะฉะนั้นเริ่มมานะเราเริ่มปูพื้นฐานเลยปูพื้นฐานตัวละครเราเลยไอ้พวกนี้ถ้าเราอัพไปคือทุกตัวละครนะคะของเรานะคะมันจะเก่งเก่งพร้อมๆกันไปเลยนะคะมันจะไม่ได้แบบอัพตัวใดตัวหนึ่งนะคะเหมือนที่แบบเราไปอัพเพิ่ม ขีดจำกัดอะไรอย่างเงี้ยมันนี่พวกนี้คืออัพพวกนี้คือเก่งเก่งตัวตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าอัพตัวนั้นอะอัพพวกเรรูปหัวใจพวกนั้นอะมันจะเพิ่มทุกอย่าง stat ทุกอย่างให้ทั้งทีมให้ทั้งตีให้ทั้ง ID เราเลยอะพูดเลยให้ทั้ง ID เราเลยนะคะ แล้วก็แบบเพชรอีกนะมันจะมีที่ซื้อเพชรอีกนะอันไหนนะ จับจ่ายใช้สอยเพชรอะมันจะมีอันที่ให้ใช้เพชรซื้ออะค่ะจำไม่ได้เดี๋ยวนะหน้าไหนนะ หน้านี้ค่ะหน้านี้ก็ถ้ามีเพชรนะคะซื้อมีเพชรเท่าไหร่ซื้อ อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็สำคัญเห็นไหมที่แพทบอกอันนี้เหรียญกิวเนาะซื้อเลยซื้อใช้เพชรซื้อใช้เพชรซื้อมาเลย ใช้เพชรซื้ออันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สุ่มอันนี้ก็สำคัญซื้อให้หมดเลยจนกว่ามันจะแบบเต็มจนกว่าตัวละครคุณจะเต็มแต่ถึงตัวละครคุณจะเต็มยังไงคุณต้องปลดล็อกเป็นเวล20คุณก็ต้องอัพให้เต็มเวล20เต็มเวล20แล้วก็ต้องปลดล็อกเวล30ไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆคุณต้องพยายามบอกเลยว่าอย่าห่วงเพชรไปสุ่มให้มากนักสุ่มได้ตัวละคร ประมาณนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะแล้วคุณจะสบายตอนช่วง เวลมา40ปะประมาณ40นะแป๊บเดียว 4-5 วันก็เวล40แล้วนะคะ ก็มันจะปลดล็อกวงแหวนที่4แล้วก็ได้ วงแหวน 4,000 25,000 ปีอะไรเงี้ยจะสบายขึ้น นะคะพวกนี้ก็ซื้อไปเลยพวกเวลอะไรก็ซื้อช่วงแรกๆซื้อไปเลย นะคะอย่าหวงอย่าขี้เหนียวเพชรนะคะอย่าขี้เหนียวเพชรนะคะ แล้วก็ตัวที่ตอนนี้พายจากจะปั้นมากอยากนำเสนอมากนะคะวงแหวน วงแหวน ที่4คือตัวนี้คือโหดมากตัวแบกทีมขนาดไหนป้าแพทไม่รู้นะคะว่าทีมคนอื่นทีมปกติของเขาอะทีมสายฟรีอะค่ะ เขาใช้ตัวไหนในการแบกทีม ป้าแพทไม่รู้ว่าเขาจะใช้ตัวไหนในการแบกทีมแต่แพทใช้ตัวนี้ในการแบกทีมจนแบบพลังต่อสู้ทีมป้าแพทอะ มีแค่ 190,000 ป้าแพทไปตบ 400,000 ได้อะในด่านนะ ผ่านด่าน 400,000 ได้ซึ่งลองเอาตัวอื่นแล้วนะคะลองเปลี่ยน ทีมเดิมเลยค่ะเปลี่ยนแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวอะเข้าไปอะ ไม่ได้ SSR ด้วยนะแค่ตัวนี้4ดาวอะเข้าไปอะคือแบบพาทีมผ่านได้เยอะมาก เพราะเขามี skill ตัวนี้ค่ะ skill ตั้งโล่ตัวนี้ให้ตั้งโล่ตัวนี้แมงป่องน่า เวล38น่าจะปลดล็อกได้นะเวล38ปลดล็อกได้แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักอยู่คือวงแหวนที่4วงแหวน werewolf ตรงนี้นะคะไอ้ werewolf ตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าเราใช้ ถ้ายังไม่ได้ใส่วงแหวน 25,000 ปีให้มันนะคะให้ตรงนี้นะมันจะ กดใช้ skill ปุ๊บมันจะเรียก werewolf ออกมายืนข้างกายมันบอกอย่างนั้นเรียก werewolf ออกมาแล้วก็ทุกครั้งที่เราโจมตีอะ werewolf จะทำความเสียหายทั้งหมดเลยศัตรูทั้งหมดเลย ตามเปอร์เซ็นต์เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 13% นะคะ 13% ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูนะคะ คือแบบมันตีตัวเดียวก็จริงนะคะมันตีตัวเดียวก็จริงแต่ว่าทุกตัวจะโดน damage ไปหมดเลยมันตีแบบกระจายอะค่ะแล้วก็มา combo กับไอ้นี่ก็คือ เปิดวงไฟนะคะทุกครั้งที่มีตัวละครใดเคลื่อนไหวตัวนี้จะพุ่งเข้าไปตีศัตรู นะคะก็จะตามภาพเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเลยนะคะคือแบบ ตัวเราทีมเราเคลื่อนไหวปุ๊บอันนี้ก็จะเข้าไปข่วนละ ตัวทีมศัตรูเคลื่อนไหวมันก็จะข่วนละเคลื่อนไหวที่นี้ก็คือมัน buff อะไรก็ช่างมันไม่ต้องตีเรานะคะแค่มันขยับอะแค่มันหรือมัน stun อยู่ถึง turn มันผ่าน turn มันปุ๊บอันนี้ก็จะเข้าไปข่วนข่วนข่วนอย่างเดียวข่วนแบบรัวมาก จริงๆรัวมากคือไอเนี้ย กับไอเนี้ย combo กันคือสุดแล้วมันยังมี skill นี้อีกนะคะ skill โล่เนี่ยโล่นี่คือจะสามารถสร้างโล่เลือดเทียมให้เรานะคะแล้วก็มันจะมีกับ combo กับ skill ตีธรรมดาทุกครั้งที่มันโจมตีอ่ะ มันจะเพิ่มโล่ไว้เพิ่มโล่ให้ตัวนี้ให้แบบโล่ให้แบบเยอะมากๆอ่ะเป็นล้านอ่ะ โดนตีเยอะยังไม่ บอกเลยว่าเพิ่มโล่ได้เยอะมากตัวนี้คือตัวแบก ไก่ร้อง อ่ะโอเคค่ะไก่กันซีนนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวงั้นเปิดคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะคะ นะเปิดคลิปตัวนี้ให้ดูเลยกันตัวแบกนะคะโอเคนะคะโอเคไม่อธิบายเยอะละนะคะ ไป
化为灰烬吧！
烈焰之海，
海棠微雨，润物无声。
看小爷我发威！
灼烧之之猛烈吧！
看小爷我发威！
重新复苏。
我永远是史莱克学院的一员。
准备好为我燃烧了吗？
闪开闪开！小爷要一飞冲天了！
一花一世界，一叶一菩提。
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
老子有根大香肠！